สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศูนย์การศึกษาเพื่อการพัฒนามนุษย์และองค์การครับ วันนี้ทางศูนย์มีความยินดีและภูมิใจเสนอ หนังสือหลักสูตรมาตรวิทยาอุตสาหกรรม เรื่องการทดสอบและการสอบเทียบเครื่องชั่ง นี่คือลักษณะปกหน้านะครับของหนังสือเล่มนี้ครับ ถัดไปเป็นลักษณะของปกหลังครับ ส่วนเนื้อหาที่บรรจุอยู่ด้านในหนังสือเล่มนี้ครับ ประกอบไปด้วย 7 บทด้วยกันครับ บทที่ 1 ครับกล่าวถึงประวัติและความเป็นมา บทที่ 2 กล่าวถึงทฤษฎีพื้นฐาน บทที่ 3 กล่าวถึงเครื่องชั่ง เครื่องมือมาตรฐาน และวิธีการสอบเทียบมาตรฐาน บทที่ 4 กล่าวถึงการสอบเทียบเครื่องชั่ง บทที่ 5 กล่าวถึงการประมาณค่าความไม่แน่นอนในการวัดและการรายงานผล บทที่ 6 กล่าวถึงเรื่องของการควบคุมคุณภาพ บทที่ 7 กล่าวถึงเรื่องของการประกันคุณภาพ ทั้งหมดนี้คือเนื้อหานะครับที่บรรจุอยู่ในหนังสือหลักสูตรมาตรวิทยาอุตสาหกรรมนะครับ เรื่องการทดสอบและการสอบเทียบเครื่องชั่งหากท่านใดสนใจหนังสือเล่มนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ศูนย์การศึกษาเพื่อการพัฒนามนุษย์และองค์การ เบอร์โทรศัพท์ 096 775 5902 096 775 5902 พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ